หนึ่งจุดเก้า สเต็ปใช้งานนะ remap อย่างเดียวนะ พร้อม dyno test นะ ลูกค้าขอควันน้อยนะ ลองดูนะ ควันไม่ดำนะ เดี๋ยวไปดูแรงม้ากันนะ ก่อนจูนนะหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะ torque สามร้อยยี่สิบแปดนะ หลังจูนขึ้นมาร้อยเก้าสิบสามนะ torque สี่ร้อยสิบนะ ดู torque ก่อนจูนนะ หลังจูนนะ แตกต่างชัดเจนนะ